สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมในช่วงยามมื้อเช้านะครับสวยๆนะครับเนาะสวยเงยๆแล้วนะครับเนาะ ง่ายตาเรียกนะครับเนาะสวยแล้วนะครับในช่วงนี้นะครับเนาะนะครับสำหรับในมื้อนี้ก็วันที่6นะครับกุมภาพันธ์2568นะครับสำหรับในคลิปนี้เนาะนะครับเฮากาสิไปที่หลัก10หลักหน่วยก็คือเลขเด่นนะครับเนาะเด่น10หน่วยบนนะครับมีเลขอยู่3ตัว นะครับหลักร้อยไม่เกี่ยวนะครับเนาะในชุดนี้นะครับก็ การประเมินผลนะครับเราใส่หลักหมื่น3ครั้งนะครับหลักร้อยบน1ครั้ง10บน1ครั้งนะครับ10ล่าง1ครั้ง10 1 3ครั้งหน่วย1 3ครั้งหน่วย2 1ครั้ง13 2ครั้งบวก2คงที่ได้เท่าไหร่บวก2บวก1บวก4บวก2นะครับ เนาะการประเมินผลนะครับในใช้ ในงวดที่1เนี่ยกันหลักหมื่นคือเลข4 3ครั้ง4 3 12เลข2 2ตัวนี้เนาะครับหลักร้อยบนเลข3 10บนเลข9นะครับ10ล่างเลข4 11กับเลข5 3เทียบเป็น15นะครับแล้วก็หน่วย1กับเลข6นะครับ3ครั้ง6 3 18ได้8นะครับหน่วย2กับเลข0นะครับ แล้วก็10ครั้งที่3กับเลข8 2เทียบเป็น6นะครับแล้วก็บวก2คงที่นะ ตำแหน่งนี้เนาะบวกกันเลยนะครับ2บวก3เป็น5บวก9เป็น4 4บวก4เป็น8 8บวก5เป็น3บวก8เป็น1 1บวก6เป็น7 7บวก2เป็น9 9บวก4เป็น3บวก2เป็น5 9 3 5เลข3มาหลักหน่วยนะมันจะมา10หน่วยนะครับ จะเข้าหลัก10หลักหน่วยงวดต่อมา2 6มา10หน่วย เลข1มาหลักหน่วยเลข8มาหลักหน่วยนะครับ เลข1มาหลัก10หลักร้อยนะครับหลักร้อยไม่เกี่ยวเนาะมาหลัก10 0มาหลักหน่วย9มาหลัก10 0มาหลัก10 3มาหลักหน่วย3มาหลัก10 1มาหลักหน่วย7มาหลักหน่วย6กับ0มา10หน่วย2 6มา10หน่วย6มาหลัก10 2 6มา10หน่วย4มา10หน่วย2มา10 3มาหน่วย3มาหน่วย0มา10 7มา10นะครับแล้วก็0มา10 0มา10หน่วย ประมาณเป็น10หน่วยเนาะ0มา10หน่วย นะครับปากกาเขาก็คือบอก นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะในงวดนี้นะครับ เอาประมวลผลออกมาแล้วได้046ในชุดนี้นะ046นะครับ046นะครับการประมวลผลนะครับเราใส่หลักหมื่น3ครั้งนะครับ หลักหมื่นก็คือเลขหาง5 3 15ได้หาง ครับแล้วก็ร้อยบน7นะครับ10บน เลข0 10ล่าง เลข5 5ครับ10ครั้งที่1 3ครั้งก็คือเลข8 8 3 24ได้4 4นะครับ แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่1 3ครั้ง5 3 15ได้5 5เนาะ หน่วย2เลข8 ครับแล้วก็13 2ครั้งกับเลข2 2เทียบเป็น4 4บวก2คงที่นะครับ ในงวดนี้เนาะนะครับ บวกกันไปเลยนะครับ5บวก7เป็น2 2บวก5เป็น7 7บวก4เป็น1บวก5เป็น6 6บวก8เป็น4 4บวก4เป็น8 8บวก2เป็น0 0บวก4ได้4บวก2เป็น6 0 4 6อันนี้ก็คือเลขเด่น10หน่วยนะครับเด่น10หน่วยนะครับ ถ้าเด่น10หน่วยนะครับ0 4 6นะครับถ้าเรามาเทียบใส่กับหลัก10หลักหน่วยของเรานะครับ หลัก10กับหลักหน่วยนะครับ0 4 6เนาะ นะครับเนาะเด่น10หน่วยบนนะครับ ในวันนี้ได้0 4 8 3ตัวนี้นะครับเนาะถ้าเลข3ตัวนี้นะครับเนาะนะครับ3ตัวนี้ถ้าเอามาเทียบชนนะครับ ในหลัก10หลักหน่วยนะครับเทียบชนในหลัก10หลักหน่วย มันที่ชนออกมาเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราเทียบมาเทียบเบิ่งนะครับ เราจะมาเทียบดูนะครับ เนาะ ในหลัก10หลักหน่วยของเรานั่นนะครับ หลัก10หลักหน่วยบนคือตัวนี้นะ6 7 8 9 1 2หลัก10หลักหน่วย0 1 2 4 6 7นะครับเดี๋ยวเราจะเอามาเทียบนะ2หลักนี่นะ นี่คือหลัก10 6 7 8 9 1 6 7 8 9 1 2 6ตัวหลักหน่วยกับ6ตัว0 1 2 4 6 7นะครับ ในชุดนี้นะครับเนาะนะครับ ก็คือหลัก10กับหลักหน่วย ตัวนี้มันเด่น10หน่วยนะครับ เด่น10หน่วยถ้าเอามาเทียบกับหลัก10นะครับ ตัวนี้จะมีอยู่เลข8เพียงตัวเดียว ก็คือเลข8ตัวนี้นะครับ เลข8นะครับถ้าไม่ได้เลข8แบบนี้นะครับ ถ้าเลข8ตัวนี้นะครับ เราก็จะเอาเลข8ตัวนี้มาจับกับ6ตัวนี้นะครับ ก็จะได้8คู่นะครับ8คู่เนาะนะครับ เดี๋ยวเราจับคู่ลองเบิ่งนะครับนะจับคู่ดูนะครับเนาะ8นะครับ8 0 8 1 8 2 8 4 8 6 8 7นะครับ8 0 8 1 8 2นะครับ8 4 8 6 8 7นะครับ จะได้ว่าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเลข8ตัวนี้ชนในหลัก10หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยจะชนไปที่2ตัวนะครับ ก็คือ0กับ4ก็คือ0และ4นะครับ0และ4นะครับเนาะ นะครับ ก็จะได้0และ4นะครับ แล้วก็จะเอา0กับ4มาจับกับหลัก10ทั้งหมดเนี่ย นะครับ ก็จะเป็น6 6 0 7 0 8 0 9 0 1 0 2 0แล้วก็6 4 7 4 8 4 9 4 1 4 2 4นะครับแต่จับแบบนี้เนาะนะครับ ถ้าเด่นในหลัก10ก็จะจับคู่กับหลักหน่วยทั้งหมด ถ้าเด่นในหลักหน่วยก็จับคู่กับหลัก10ทั้งหมด จับคู่กันเลยนะครับเนาะก็จะเป็น6 0ตัวนี้เนาะ 70ครับ80มีแล้วนะครับ90 10 20ครับ ต่อไปก็จะเป็น64นะครับ6 4 7 4 8 4 9 4 1 4 2 4นะครับ นะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับเนาะ นะครับ สำหรับถามมันเป็นเลขเด่น10หน่วยบนนะครับเลข3ตัวนี้0 4 8หลัก10ชนตัวเดียวคือเลข8ครับ80 81 82 84 86 87หลักหน่วยมี2ตัว4กับ0นะครับตัวที่ชน จะบอกว่าแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เนาะนะครับ นี่นะครับเนาะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับเอานะครับผมสำหรับใน เลขเด่นนะครับเนาะในเลขเด่น3ตัวนะครับแล้วก็เด่น10หน่วยบนอีกสูตรหนึ่งก็คือที่เขาชนมา2สูตรนะครับชนมา2สูตรเนาะ ชนมา2สูตรนะครับ นะครับก็คือตัวนี้ อันนี้3สูตรนะครับ3สูตรชนมาอันนี้10หน่วยเหมือนกันนะครับ10หน่วยอย่างเดียวเลย10หน่วยนะครับ นี่ครับถ้ามันชนแล้วมันก็จะมา10หน่วยนะครับตัวที่ชนนะครับตัวนี้ชน3สูตร นะครับ ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับมาเลขคู่นะครับก็คือชน0ชน0นะครับ นะครับนะนะครับก็จะได้ไปที่นะครับ0นะครับมา10หน่วย0นะครับ ชน8024 8024นะครับ ก็ชนกันไปที่84 2480ชน4ตัวนะครับชน4ตัวนะครับ ในงวดนี้เนาะชน4ตัวมา1ตัว ก็เลข0มานะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ เลข3สูตรนี้นะครับเนาะถ้าชนกัน3สูตรนะครับชนกัน3สูตรจะมี8 2 4ตัวนี้ไม่มี0นะ8 2 4ก็จะมี8 2 4ชนกัน3สูตรมีเลข3ตัว8 2 4 นะครับ8 2 4นะครับชนกัน3 2 3สูตรนี่3ตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะชน8 2 4ชน3ตัวนะครับงวดที่ผ่านมามันชน4ตัวเนาะมันไม่มีแต่6นะครับ8 0 2 4 8 0 2 4 8 8 0 2 4 6ไม่มีนะครับ ก็จะได้8 0 2 4 4ตัวนะครับงวดนี้ได้3ตัว8 2 4นะครับ ถ้า8 2 4นะครับตัวนี้นะครับถ้าเอามาเทียบเนาะ8 2 4นะเพราะฉะนั้นเลขก็จะชนไปที่2ตัว8กับ4นะครับ ชน8กับ4นะครับถ้าชน8กับ4นะครับ0ไม่มีก็จะเป็น8 0 8 1 8 2 8 4 8 6ก็คือตัวนี้8 0 8 1 8 2 8 4 8 6 8 7ตัวนี้ชน4นะครับชน4ก็จะมี6 4นะครับ6 4 7 4 8 4 9 4 1 4 2 4นะครับ ถ้ามันเด็ดในเลขหลักเนี่ยแต่ตัวนี้ชนตัวเดียวนะครับ ตัวนี้ไม่มี4มีแต่8ตัวนี้มี4ไม่มี8 8มาอยู่ฝั่งนี้4มาอยู่ฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นนะครับก็เอา4มาจับคู่กับหลัก10ทั้งหมด นะครับแล้วก็เอา8ตัวนี้ไปจับคู่กับหลักหน่วยทั้งหมด ก็จะได้ออกมาเป็น1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ได้12คู่นะครับ12คู่ นะครับ12คู่ เลขในสูตรนี้นะครับเนาะสูตรที่ชนมานี่ มันก็มีสิทธิ์มาตัวเดียวนะครับมีสิทธิ์มาได้ตัวเดียว นะครับส่วนมากมันก็จะมาน้อยมันจะมา2ตัว นะครับ ส่วนมากก็จะมาตัวเดียว นะครับเนาะนะครับน้อยมากที่จะมา2ตัว นะครับที่ชนมานี่นะครับก็อย่างตัวนี้นะครับมีอยู่เพียง นี่หนึ่งงวด มีหนึ่งงวด6 2มา2ตัว นะครับแล้วก็0 4มา2ตัว ครับ นอกจากนั้นก็จะมาตัวเดียวทั้งหมดเลยนะครับมี2งวดที่มา2ตัวนอกจากนั้นจะมาตัวเดียวทั้งหมด มาตัวเดียวทั้งหมด มาตัวเดียวเนาะนะครับมาตัวเดียวทั้งหมดเลย นะครับสำหรับในสูตรนี้คือกันนะครับสูตร3ตัวเนี่ย นะครับสูตร3ตัวนี้ก็จะมีอยู่เพียงงวดเดียวที่มา2ตัวก็คือมา2 6เนี่ย นะครับนอกจากนั้นก็มาตัวเดียวนะครับมาตัวเดียวทั้งหมดเลย ไม่มี2ตัวอีกนะมีงวดที่2 6 0 0 6นะครับแล้วก็6 2แล้วก็6 2โอ้มา2ตัวหลายงวดอยู่นะครับ มา2ตัวหลายงวดอยู่นะครับเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมาก็มาตัวเดียว602มา0 เนี่ยครับนะงวดนี้ได้046นะครับ046ก็จะได้ไปที่12คู่นี้นะครับนะครับผมเอานะครับสำหรับคู่เด่นของเรานะครับเนาะจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ12คู่นะ12คู่เด่น นะครับ นี่ครับ80 81 82 84 86 87 64 67 78 64 74 84 94 14 24นะครับผม12คู่นะครับในรอบนี้เนาะนะครับ เอานะครับผมในสำหรับในคลิปนี้นะครับแอนเจลจำนี้เนาะนะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะมาเบิ่งหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยสูตร4ตัวจะมีตัวได้บ้างอยู่ในนี้นะครับหลักหน่วย4ตัวนะครับเนาะนะครับผมมาสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงสำนีลานเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ